สวัสดีครับผมติ๋ผมเนี่ยเป็นเด็กอินเตอร์เียนอยู่กทมแต่พ่อผมอ่ะต้องย้ายมาทํางานที่ต่างจังหวัดผมเลยต้องย้ายโรงเรียนมาได้เอาหรอครับคนแรครับครับย้ายเหรอครับไปไหนครับกําแพงไปตอนไหนครับไปเลยเหรอครับให้ไปเลยหรือไปกําแพงครับโอเคครับไปกําแพงอ๋อไปตอนนี้เลยใช่ไหมครับโอเคครับครับดีครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรใหม่ๆเพศๆโรงเรียนในฝันของผมเนี่ยนะจะต้องเรียบหรูสะอาดสงบและที่สำคัญนะ่ะจะต้องรันสมัยแกแต่โรงเรียนเนี่ยเฮ้ยไอ้น้องผมเองอ่ะสวยดีนะมึงดูทั้งหมดเอาแล้วไงตั้งแต่ผมย้ายมาเนี่ยผมก็ต้องมาเข้าโรงเรียนใหม่ มาเจอเพื่อนใหม่มาเรียนห้องเรียนใหม่หรือเปล่าใครเริ่มก็เอาแล้วไงตอนอยู่แรกๆอะ่ะอาจจะยังไม่ชินแต่พออยู่ไปานานๆเข้าอะ่ะก็คงไม่ชินเหมือนเดิมแหละดูสิเนี่ยพังหมดแล้วไปดีกว่ามีอยู่แล้ว แล้วเนี่ยผมเป็นนักเรียนใหม่ก็ต้องมาปวดหัวกับการเลือกชมรมอีกสวัสดีครับนะอาจารย์ผมขอชมรมศิลปะค่ะม,มีชมรมศิลปะเต็มแล้วค่ะลองไปดูชมรมของพีเตอร์นะคะขออบ,บคุครับสวัสดีครับแร้วผมกขอชมรมศิลปะด้วยนะ ชุมนุมเต็มครับลองไปดูชุมนุมท่าพิมพ์สั้นนะื่าจะว่าชุมนุมเต็มแล้วค่ะชุมนุมฟูดเต็มแล้วค่ะเต็มนะค่ะขับร้องเอาแมงยูไปซะแล้วครับขอขับชุมนู้หน่อยนะกูขี้ยูเอาไงดีวะเนี่ยชมรมกูเต็มแล้วค่ะลองไปชมรมดนตรีไทยไหมน่าจะว่างอยู่ ดนตรีไทยเหรอครับแล้วผมไปลองดูว่าได้ครับครับอ่านะครับวันนี้ลูกเราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับประวัติวงดนตรีไทยนะครับว่ามันมีประวัติความเป็นมานะครับวงดนตรีไทยเนี่ยนะครับมีประวัติยาวนะนนะลูกผมจะขอสมัครชมรมดนตรีไทยนะครับชมรมดนตรีไทยใช่ครับเดี๋ยวให้ครูสอนให้เสร็จก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาเสร็จมาสมัครกับครูครับครับโอเคครับโอเค ว่าอย่างไงเราจะมาสมัครชมรมดนตรีไทยครับชมรมดนตรีไทยใช่ครับชมรมดนตรีไทยในซ้อมกนหนักนะเราไหวใช่ไหมใช่ครับชมรมอื่นเต็มหมดแล้วครับชมอื่นเต็มหมดแล้วถ้าอย่างนั้นนี่อยู่ดนตรีไทยต้องขยันซ้อมถ้าเกิดอยากจะมาอยู่ดนตรีไทยก็ลองมาซ้อมกันดูนะแต่ขอให้ตั้งใจเข้าใจไหมโอเคใบสมัครอยู่ด้านหลังเดี๋ยวไปเขียนใบสมัครแล้วก็มาส่งให้ครูได้ครับขอบคุณครับ ดนตรีไทยแม่งจะยากกันแค mm. okay. ่ไหนกันวะอะไรอยู่วะเนี่ยโนอะไรวะเยอะแยะไปหมดอ้หูนุ่มอะไรวะเนี่ยเอ๊ะงเขาชื่อเซนนายเองเชียร์ชื่อตีอ่ะเขาไอ้นะนายใช่เด็กใหม่ปะใช่แล้วี่ยายมาจากกรุงเทพอ่ะ ที่กรุงเทพนะไม่มีหรอกเครื่องดนตรีแบบเนี้ย่ะเขาเล่นกีตาร์กันนนี่อะไรไม่รู้โน้ตเยอะแยะไปหมดเนี่ยพวกเขาสองคนเป็นเด็กใหม่เหมือนกันเพื่อนโนตรีก็เรียนเป็นแต่ว่ามันก็น่าสนุกดีโอ้โหวะแม่งเล่นเล่นไม่ได้โน้ตก็เยอะเยอะไปหมดไม่เหมือนกรุงเทพแม่งมีกีตาร์เล่นง่ายอะไรก็ไม่รู้เอ็งว่าอะไรนะเปล่าเขายังไม่ได้ว่าเลยอ่ะเป็นไงบ้างวันนี้นะครับ ตอนนี้เราฝึกกันใหม่นะครับครูอยากให้เราน่ตีคู่แปดข้องๆก่อนนะพอเราตีคู่แปดข้องๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูมาต่อเพลงให้ใหม่นะครับแล้วเราก็มาฝึกกันเนาะเราจะได้เล่นเป็นเพลงแล้วเอาไปใช้ในงานรงตรีได้ดูนะอ่าโอเคเดี๋ยวซ้อมไปก่อนนะครับเดี๋ยวครูไปเตรียมตัวสอนแป๊บนึงให้ลูกน้อครูมาดูอะไรอยู่นี่เนี่ย อาการ 2. 2> ไม่ตามไปซ้อมซ้อมหน่อยเหรอมันตีไทยไงไปเร็วไม่เอาลุยเอา้าตีเป็นไรอ่ะเอา้าตีจะไปไหนอ่ะ โอ๊ยอาจารย์ผมไม่เรียนแล้วดนตรีไทยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้น้ตยก็เยอะแยะทําก็ทําไม่ได้เรียนก็เรียนไม่ได้เวลา,าพักก็ไม่มีอะตีทําไม่กลับมาไววันนี้ก็เป็น,านราะวครูด,ดนตรีไทยไป็นพ่อสอนหาลยลูกแม่งทำไม่ได้เลยอยู่ชมุมอ,อื่นก็ไม่มีมีแต่ดนตรีไทยเนี่ย พราะว่ามันก็ดีนะดนตรีไทยเขาสอนให้เราใจเย็นยิ่งตีอารมณ์ร้อน,อ,นอย่างเงี้ยครูก็จะเริ่มสอนตั้งแต่แรกๆหรือเปล่าแล้วเราไม่มีพื้นฐานอะเราอาจจะต้องปรับตัวหน่อยแล้วเรามาทีหลังเขาอะ็ะถามพ่อนะเพราะว่าเราเป็นเด็กเราควรจะไปขอโทษครูเขาหน่อยมั้งอย่างเงี้ยเยีายามันไม่ได้นะจริงๆอะอาจารย์ครับอาจารย์ครับเ่ไง ผมจะมาขอโทษน,นะครับวัน,นที่ผมพูดไปดีใส่ไปนะครับไม่เป็นไรนูกที่อยากจะบอกออยากให้เราทุนมากกว่านี้ดนตรีไทยเนะี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเรามานานดังนั้นเนี่ยเื่อนดนตรีอาจจะดูเรียบง่ายแต่คนเล่นเนี่ยจะต้องมีความรักและความตั้งใจใหมากกว่านี้นะจะตกลงเจยังไงยังจะอยู่ไหมหรือว้า,ายอมแพ้แล้ว ถ้าอยู่เรากา็เริ่มต้นมือใหม่แล้วค่อยซ้อมคนะ่อยเจนๆนะอนาคตข้างหน้าเขาต้องฝากเราด้วยแหละนคนสายต่อไปเป็ลูก มองอะไรกันเล่ามาซ้อมกันจริงๆดนดีไทยมันก็ไม่แย่หรอกครับแล้วแค่ลองเปิดใจกับมัน ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ผมกับดนตรีไทยได้โคจรมาเจอกันครับอะโอเคครับหลังจากที่คาบที่แล้วนะเราเรียนเรื่องประวัติความเป็นมาของดนตรีไทยเนี่ยทีนี้ในวันนี้คาบนี้เราจะเรียนเรื่องประเภทของเครื่องรีไทยซึ่งมีทั้งหมด4ประเภทอันแรกคือดีดสีตีสุดท้ายอะไรเป็นอบอา,อาจารย์านะอาจารย์คะอาจารย์คะหนูจะมาขอสมัครเข้าชมรมดนตรีไทยคะ่ะ งั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอสอนน้องเขาเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันโอเคไหมไ้คโอเคครับอ่ะเดี๋ยวดูตาามรูนะครับประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับก็จะมีดีดีีและเป่านะครับที่จะเล่นที่แตกต่างกันไปอันแรกเนี่ยเป็นพินสะเช่ตรงนี้ก็จะเป็นสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนเปิดใจให้กับดนตรีไทย ช่วยการสืบสารอนันรับให้อยู่คู่กับคนไทยตับนานเท่านานขอบคุณครับ